ก็พระก็ สวดสวดมนต์ต่ออยู่ แล้วก็
เดี๋ยวนะช่วงนั้นช่วงนั้นมันจะมีเองนะมันมันจะมีช่วงช่วงถวาย
ที่ที่พักนี่ สำหรับ
ขอโทษครับเครื่องเครื่อง
นั่นด้วยนะ
นะ
ไทยธรรมอะไรทั้งหลายก็
เขาเตรียมไว้หมดแล้วทางเพราะว่าประชุมกันเมื่อเช้านี้เขาเตรียมไว้หมดแล้วเครื่องไทยทำอะไรของเราเราของเราไม่ต้องเพราะนั้นเป็นเรื่องของทางวัดมงคลนครอยู่แล้ว
ทางทางทัพคอเตรียมไว้นะ ครับ
มีกำหนดการหรือยังเนี่ยมีกำหนดการออกมาหรือยังรู้สึกว่าของเรานี่ยังยังมีรายละเอียดที่ที่ต้องขอกำหนดการเพราะในนั้นมีทั้งเอ่อมีทั้งอาจารย์วรพงศ์อ่าครับมีทั้งอาจารย์วรพงศ์
ไม่รู้จะจะถวายหรือเปล่า ใช่เลยนะ เดี๋ยวไป โอ้ ทั่วไปก่อนเดี๋ยวกำหนดการ เดี๋ยวกำหนดการ
อ่าพูดถึงว่ามีมีลำด้วยแล้วก็มีมีถวายอ่าเครื่องเอ่อ เครื่องมือแพทย์ด้วยช่วงเช้าอ่ะก่อนที่พระจะสวดอ่ะอ่าจะเจริญพุทธมนต์ใช่ไหมใช่ไหมเจ้าคุณละ
พุทธมนต์
อ่า
พุทธมนต์
เอาลำตอนกลางคืนต้องให้ตอนกลางคืนไหมหรือ
อ่า เจริญพุทธมนต์
กลางคืนไม่เกี่ยวกลางคืนนั่นทางวัดเขา
ว่าตอนเช้า
พี่ฮะผมประชุมอยู่เดี๋ยวโทรกลับได้ไหม
จัดการเองไม่เกี่ยว อันนี้คือของเราเฉพาะตอนเช้าที่มีมาลำนะ
ครับครับ ครับครับ
กลางคืนไม่เกี่ยวนะ
ก็ก็ผมขออนุญาตพระอาจารย์ หมายความว่าเงินพระอาจารย์จะถวายจะมอบให้ทางทางทางชุมนุมมา
อันนี้เขาจะให้ศิษย์เก่าเป็นคนมอบให้รางวัลเนี่ยเขาเจาะจงมา
และให้ให้
ว่าให้ศิษย์เก่าเป็นคนมอบให้รางวัลนะ
อ๋อ
ใครก็ได้เป็นตัวแทนออกไปมอบอ่ะ
ให้ประธานนะมอบ
เออนั่นแหละ
ประธานนะ
อืม
เงินเงินของอาจารย์วรพงศ์
โอ้ยตรงนั้นไม่เป็นปัญหา <laughs> ผมบอกไม่เป็นปัญหา
นี่คือ
ก็ไม่เป็นไรเงิน
ให้เคลียร์ให้เสร็จไงเงินส่วนกลางไม่ต้องไม่ต้อง
ไปไปมอบก็ได้ขอให้มีเงินแค่นั้นสำคัญไม่มีเงินไม่รู้จะมอบไง
เออ แล้วก็
เขามีเงินเนี่ย
เขาว่านี่เขาก็เตรียมให้พัก
เชิญมอบเองก็ได้
ที่พิพิธภัณฑ์ ศาลาที่พักนะสำหรับติดคาวาสนะหรือจะที่กุฏิของพ่อก็ได้ สำหรับพระนี่ไม่รู้จะมีไปกี่ลูก บ้านครูอีทนี่เขาก็เตรียมเขาเขาก็มีบ้านสองหลังเขาเตรียมไว้พระนี่พักได้ประมาณสิบลูก มีห้องแอร์พร้อมไม่พร้อมก็อยู่ไม่ไกลวัด
แม่ สบายแล้วท่านนะ
ไม่ไม่
อ้าว
อ่ะ
อยู่ไม่ไกลวัดบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับเมนอ่ะเยื้องเยื้องเมนนั่นแหละ
แล้ว
บ้านใคร
ท่านเจ้าคุณนะ
บ้านครูอีทครูอีท
อ๋อพี่สมิธพี่สมิธโอเคโอเคอ่ะเข้าใจอยู่
เดือนมีนานี่ งานเต็มถึงวันที่สามสิบเลย
ไม่ไม่
อ่ะก็อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สมิธนั่นเนี่ยอยู่อยู่ด้านอีกด้าน
งานอบรมงานอะไรต่างๆต่อเนื่องเลยไม่ใช่
อ่าผมผมผมเคยไปนั่งผมเคยไป
เออ
เป็นงาน
นั่งอยู่
ด้าน
ไปไหนไม่ได้เลย
สมิธศรีนวลมนุษย์มาก
ด้านครูอีท
อ่าครับ
น้ำ
นั่นสิ
อ่าตัวเล็กๆอ่ะ
ตลอดเดือนมีนา
มนุษย์
อ๋อบ้านส
เลยนะ
มากน้ำ
มิธเหรอ
ไม่ไม่ใช่บ้าน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก
คืน
ครูอีท
ทีหลังก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว
คืนสู่เหย้าครั้งที่แล้วเมื่อตั้งแต่ครั้งปี
อะไรนะ
เปลี่ยนแปลง
ครู
หกสาม
เป็นเดือนเมษา
อีท
ครูวิทย์เหรอ
ไม่เป็นไร
อ่า
เรางานงาน
ครูอีทครูอีท
ครูอีทที่เขาดูแลการเงินอยู่อ่ะ
มันเป็นงานของคณะสงฆ์มันมัน
ครูอีท
ไม่ใช่งานส่วนตัว
เออชื่อจริง ชื่อจริงชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
ไม่ไม่ต้องอยู่กับพระเณรอบรมนี่ก็จะเดือนหนึ่ง
ครูอีทตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่ออะไร
ใครนะพี่พี่อะไร
นางสาวอะไรไม่รู้ครูอีทเนี่ยแหละ
โอ้ย
ไอ้ทันทัศ พรพรทัศอะไรไม่รู้ทัชพร
ไม่รู้จำชื่อจริงไม่ได้
ก็ก็ก็
ไม่ต้องไปรับฟังให้ไม่ต้องอะไร
ถ้าอย่างนี้นี่มอบมอบแล้วก็นั่น
เออคือคือพระนี่ไปพักที่บ้านครูอีท
เขาเตรียมไว้ให้เพราะว่ากลัวที่วัดน่ะไม่มีที่นอนให้พอตรงนี้นะเพราะว่าที่บ้าน
อ๋อ แล้วแล้วฆราวาสเนี่ยฮะ
เพราะว่าที่พักที่พิพิธภัณฑ์เขาก็เตรียมเตรียมให้แล้วแล้วก็พิพิธภัณฑ์กับ
พิพิธภัณฑ์
ที่จริง
ศาลาเขามีห้องอยู่
ที่จริงอ่ะ บ้านโยมอ่ะควรให้ฆราวาสพัก